สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล หน่วยงานสาธารณสุข ทำงานช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ ทำให้หลายภาคส่วน ร่วมแรงร่วมใจบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงาน และเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา พลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์ อดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหม และผู้แทนคณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ สิบสอง ได้มอบอุปกรณ์ตรวจสอบคาร์บอนไดออกไซด์ขณะหายใจจำนวน หนึ่ง ชิ้น และชุด พี เอ พี อาร์ เครื่องช่วยหายใจแบบมีพัดลมช่วยดูด มีหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ พร้อมชุดกรองอากาศจำนวน สอง ชุด มูลค่ารวม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีพลเรือโทวิชัย มนัสสิริวิทยา เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ และพลเรือตรีนิธิพงษ์อนันต์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือเป็นผู้รับมอบ ณ ห้องรับรองสำนักงานผู้อำนวยการโรงพยาบาล